สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดออกไปเที่ยวไหนกันบ้างคะสำหรับพี่ติ๊กและครอบครัวจะออกไปกินข้าวนอกบ้านกับญาติๆค่ะ พูดได้ว่าวันนี้เป็นวันของครอบครัวก็ได้ค่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะวิดีโอนี้ต่อเนื่องมาจากวิดีโอซื้อของที่เยอรมัน แล้วพี่ติ๊กก็ซื้อลาซานญ่ามา1แพ็คแพ็คละ2ยูโร90เซนต์ค่ะ และตอนนี้ลาซานญ่าที่พี่ติ๊กซื้อมาก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะว่าลาซานญ่าน่ากินหรือเปล่า ตอนนี้ลาซานญ่าร้อนมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งยกออกมาจากเตาใหม่ๆ ลาซานญ่าแพ็คเนี้ยพี่ติ๊กซื้อมาให้คุณฝรั่งและน้องสแมนต้าค่ะ ส่วนพี่ติ๊กก็จะทำอาหารไทยเมนูง่ายๆกินค่ะสำหรับน้องสแมนต้าจะเป็นแฟนของลาซานญ่าเลยค่ะ เพราะว่าทุกอาทิตย์พี่ติ๊กจะต้องมีเมนูลาซานญ่าให้น้องสแมนต้าค่ะ พออบลาซานญ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลาซานญ่ามาหั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการค่ะ และตอนนี้คุณฝรั่งก็กำลังหั่นลาซานญ่าอยู่ค่ะ คุณฝรั่งหั่นลาซานญ่าเป็น4ชิ้นค่ะ และพอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาตักใส่จานกันค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะว่าลาซานญ่าน่ากินมาก ลาซานญ่าชิ้นนี้ก็น่ากินค่ะ เพราะว่าชีสเยอะมาก วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษนะคะเนี่ย เพราะว่าคุณฝรั่งเข้ามาช่วยพี่ติ๊กในครัวค่ะ ส่วนพี่ติ๊กก็ถ่ายวิดีโออย่างเดียวค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าลาซานญ่าราคา2ยูโร90เซนต์หรือ104บาทเนี่ย พออบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง และคุ้มหรือเปล่ากับราคานี้ค่ะ ณ ตอนนี้คุณฝรั่งได้หั่นลาซานญ่าและตักลาซานญ่าจัดวางใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ พอตักลาซานญ่าใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วยังเสิร์ฟไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราขาดสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไอ้สิ่งสำคัญที่พี่ติ๊กพูดถึงเนี่ยคืออะไรนะ มีใครรู้บ้างไหมคะ และไอ้สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือพาเมซานชีสค่ะ พอมีพาเมซานชีสแล้วก็เอาพาเมซานชีสโรยด้านบนลาซานญ่า หลังจากนั้นก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กทำให้ใครหิวลาซานญ่าบ้างคะ พี่ติ๊กต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆกัน พี่ติ๊กจะเอาลาซานญ่าไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วิดีโอนี้สั้นๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง totikky tikky นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่พี่ติ๊กทำมาแนะนำแทบทุกวันค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กขอลาไปก่อน ไว้พบกับพี่ติ๊กใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ